1 2
ไม่เอาไม่ไหว โอ้ยคุณอาร์ตก็ไม่อยากได้กล้ามเนื้อหรอกใส่ชุดว่ายน้ำไม่สวยนี่
ลองอีกทีดีกว่า แล้ว
คุณอาร์ตไม่เอา
ลุกขึ้นครับ โทษครับ
ขอโทษครับ